สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาพรแสนทวีสุข ชื่อเล่นน้องนุกนิกค่ะ สมาคมกู้ภัยภูนกยูงส่งเข้าประกวดค่ะ อย่าลืมเชียร์หมายเลขเก้าด้วยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมุทิตาศรีสมุทร ชื่อเล่นน้องหมูน้อย บ้านพักภูพัฒนาส่งเข้าประกวดค่ะ อย่าลืมเชียร์เบอร์หนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชาวประชายากจน จงห่วงกังวล มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งปวง ขอแสงเรื่องรองผุดผ่องดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมีเป็นที่ลือขานนามไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้า
แต้วเอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้เจ้าจากไปไกล ทิ้งพี่ให้ถูกอะไรแล้วไปไหม
สวัสดีค่ะ คุณมาจากเอ่อชุมชนอะไรคะ
ค่ะ มาจากชุมชนบ้านเหล่าอินแปงค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อยีนค่ะ
ก็อยากจะมีคำถามมาถามน้องยีนนะคะว่าน้องยีนมีความคิดเห็นหรือว่า เอ่อมีความคิดเห็นอย่างไรในการรักษาประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงนี้ไว้คะ
ค่ะ ก็ดีนะคะ เพราะว่าประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
ค่ะสวัสดีค่ะน้องมาจากชุมชนอะไรคะ
ชุมชนช่องเม็กค่ะ
ไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อข้าวเปลือกค่ะ
ค่ะก็พี่ก็อยากจะถามน้องข้าวเปลือกนะคะว่าน้องมีความคิดเห็นอย่างไรในการรักษาวัฒนธรรมไทยของในปัจจุบันนี้คะ
เราควรอนุรักษ์แหล่งน้ำและวัฒนธรรมไทยให้สืบนานยิ่งไป เช่น การทำกระทงจากวัสดุเหลือใช้ และย่อยสลายได้ง่าย
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบของน้องเปลือกด้วยนะคะ
ชื่อนางสาวกัญญาพรแสนทวีสุขค่ะ
ชื่อเล่นเหรอคะ
นุกน นิกค่ะ
ค่ะ น้องน้องนุกนิกอยู่เอ่อชุมชนอะไรคะ
ชุมชนช่องเม็กค่ะ
ค่ะพี่ก็จะอยากอยากจะถามน้องนุกนิกว่าน้องนุกนิกมีความคิดเห็นอย่างไรในเอ่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงคะ
ขอมีความคิดเห็นว่า การที่เรามาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยนั้นก็สืบมาตั้งนานแล้ว เราก็ควรสมควรที่จะสืบทอดต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบของน้องนุกนิกนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
ชื่อแก้วค่ะ
ค่ะแก้วแก้วนี่อยู่ชุมชนอะไรคะ
ชุมชนเอื้ออาทรค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามแก้วนะคะว่าเอ่อมีความคิดเห็นอย่างไรในการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเอ่อประเพณีลอยกระทงคะ
ค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วค่ะ เราจึงช่วยกันที่จะอนุรักษ์ประเพณีนี้ให้สืบทอดยาวนานไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลานะคะ
ชื่อน้องแพรวค่ะ
ค่ะ น้องแพรวมาจากชุมชนอะไรคะ
ชุมชนบ้านโป่งดินดำค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากจะมีคำถามที่มาถามน้องแพรวนะคะว่าเอ่อน้องแพรวมีความคิดเห็นอย่างไรในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงคะ
ก็อยากให้คนไทยทุกคนช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบของน้องแพรวด้วยนะคะ
ขานกลางวานไทย ไทยติดลาวแดนดินสอง
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby. Everybody shake it, baby.
Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. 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 Everybody shake it, baby.